สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับนะฮะเปิดนะฮะหลังที่สองนะครับแล้วก็ตอนที่สองกับพระปิดตานะครับนะโรยเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาพุทธพิเศษนะครับนะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นก่อนนะครับน่าจะตกปีกว่าสองปีแล้วนะครับนะเข้าปีที่สองนะฮะเดี๋ยวดีครับเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชาย นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก รายการแรกรายการที่หนึ่งเลยครับนะวันนี้เปิดกันเหมือนเดิมครับยี่สิบรายการให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ มาลุยจากรายการที่หนึ่งเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดให้พี่ๆครับได้รับชมกันครับรายการแรกครับรายการแรกเปิดออกมาเนื้อชั้นมากมือทองคำครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบสองให้ราคาเดิมพี่นะฮะที่หกร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งครับมือทองคำครับรายการบนนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สอง รายการที่สองเปิดออกมาเป็นเนื้อศิลาแรงนะครับตะกรุดสามกษัตริย์ครับนี่ฮะเนื้อศิลาแรงตะกรุดสามกษัตริย์ครับเดี๋ยวผมดูกันนะครับ เลขโค้ดเบอร์อะไรนะสองหลักนะฮะหินบังอยู่พี่นะครับรายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่สอง ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับนะองค์ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสามารถจับคู่สามร้อยได้เลยนะพี่นะ นะครับรายการนี้นะครับมาดูกันต่อกับรายการนี้เป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเนื้อว่านสาวหลงครับโรยไม้มงคลครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองครับรายการที่สามครับรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยนะครับองค์ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยนะพี่ๆนะ รู้ต่อครับรายการที่สี่ครับเนื้อผงพุทธคุณนะฮะแปะแผ่นทองคำเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบหกครับรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สี่นะครับ มาดูต่อครับสำหรับรายการถัดไปรายการที่ห้า นะฮะ รายการที่ห้าเนื้อหัวใจราหูโรยแบงค์เสกเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสอง นะครับรายการที่สี่นะครับรายการนี้ขอเปิดนะฮะสิบห้ารายการนะครับสิบห้า สิบหกรายการนะครับรายการที่สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อลายลาวาครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสี่ครับ รายการที่หกนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดครับเนื้อว่านสาวหลงตะกรุดทองแดงเลข code number หมายเลขสิบแปดครับรายการที่เจ็ดนะครับนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับจับคู่สามร้อยนะครับ ต่อมาครับลุยกันต่อกับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดฮะ รายการที่แปดเปิดมาเป็นเนื้อศิลาแลงตะกรุดปอกลูกปืนเลข code number หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับรายการที่แปดนะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากปัดหน้าครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบครับโอ้โหนี่ฮะ นะครับรายการที่เก้านะครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะจับคู่สามร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อจ้าน้ำเงินกำไรเงินแท้ครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบเก้าเลขสวยครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยสี่สิบบาทครับเลขเก้าเก้าขอที่สองร้อยสี่สิบบาทกำไรเงินนะพี่นะองค์นี้นะองค์นี้กำไรเงินแท้นะครับนะเลขเก้าเก้าด้วยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเนื้อหัวใจราหูกำไรเงินแท้เลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่นะครับสิบเอ็ดครับพี่นะเมื่อกี้รายการที่เก้า รายการที่สิบนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาเป็นเนื้อสายลุ้งตะกรุดทองแดงครับเลข code number หมายเลขหกสิบครับ รายการที่สิบสองครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับนะสี่องค์สุดท้ายพี่ อี พี เย็นนี้นะฮะ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเกสรปัดเงินเลข code number นะฮะหมายเลขสี่สิบห้านะครับรายการที่สิบสามครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สี่เนื้อผงพุทธคุณตะกรุดปอกลูกปืนเลข code number หมายเลขสามสิบฮะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่เหมือนเดิมครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยนะครับนะเนื้อผงพุทธคุณนะครับรายการที่สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าเนื้อเกสรณมหาละรวยเลข code number หมายเลขสิบสี่ครับรายการที่สิบห้านะครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อลายเสือครับ เลข code number หมายเลขแปดเลขรวยพี่ชายรายการนี้ขอสองบาทร้อยบาทครับเลขรวยครับขอที่สองร้อยบาทนะครับนะกับ อี พี นี้ครับมีห้ารายการนะครับชอบใจรายการไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ